สวัสดีครับ พอดีว่าเมื่อกี้นะฮะไปปั่นจักรยานออกทริปมานะครับ ผมออกจากบ้านตั้งแต่เมื่อเช้านะฮะก็เดินทางกันตั้งแต่ตอนช่วง 6:30นะครับ แล้วทีนี้เนี่ยนะครับขาไปเนี่ยยังพอนะฮะก็คือว่าระยะทางเนี่ยมันค่อนข้างไกลนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยนะครับไปถึงเนินนางพญานะครับ ขากลับเนี่ยนะ ตะคริวเริ่มขึ้นนะครับทั้งที่ผมปั่นจักรยานเนี่ยมาค่อนข้างนานแล้วนะฮะแล้วทีนี้คือมันเหมือนกับว่ายังไงอะโอ้ยขึ้นในรอบปีก็ว่าได้เลยนะครับ เพราะว่าระยะทางมันไกลนะครับ ตะคริวเนี่ยเกิดขึ้นจากอะไรนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราเกร็งมากนะครับ อย่างที่2คือน้ำนะครับ เพราะว่าน้ำเนี่ยนะน้ำก็เป็นโพแทสเซียมนะครับให้กับร่างกายเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะร่างกายเราเนี่ยนะขาดโพแทสเซียมนะครับ ก็จะทำให้เป็นตะคริวนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเวลาไปออกทริปยาวๆอย่างนี้เนี่ยนะครับ ก็คือเราก็ต้องพยายามดื่มน้ำบ่อยๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเป็นพวกเครื่องดื่มเกลือแร่นะครับ แล้วก็พวกน้ำตาลนะฮะแต่ผมจะแนะนำนะครับเป็นพวกสปอนเซอร์นะครับสปอนเซอร์เนี่ยนะจะจิบ ดีกว่ากินทีเดียวนะครับ แล้วถ้าจะกินให้มีประโยชน์มากกว่านี้คือกินข้าวเสร็จนะครับแล้วกินเครื่องดื่มสปอนเซอร์ตามนะครับ ดื่มตามเลยนะครับ จะช่วยให้ร่างกายเราเนี่ยนะฟื้นขึ้นเร็วมากๆเลยนะครับ พวกโค้กอะไรพวกนี้เนี่ยนะมันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่า โค้กเนี่ยนะฮะน้ำตาลมันค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยนะครับ แต่โค้กก็ช่วยได้เร็วนะครับ เพราะว่าน้ำตาลเนี่ยมันสูงเนาะมันก็ทำให้ร่างกายเนี่ยนะฟื้นฟูมาได้ค่อนข้างเร็วพอสมควรเหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาคุณปั่นจักรยานแล้วเนี่ยนะเป็นตะคริวเนี่ยนะครับ คือ ถ้ารู้ตัวว่ามันเริ่มมาแล้วนะครับ พยายามนะครับ ยืนนะครับ อย่าฝืนกดลงไปอีกนะครับ ไม่งั้นเนี่ยนะฮะจุดหมายปลายทางคุณเนี่ยนะคุณจะไปไม่ถึงนะครับ พยายามยืนขึ้นมานะครับ เพื่อให้ว่าตะคริวลูกเนี้ยมันหายไปแล้วนะ วันนี้ผมก็เพิ่งเรียนรู้จากวันนี้นี่เองนะครับ แล้วต่อมาเนี่ยนะฮะก็คือน้ำเนี่ยพยายามจิบไปตลอดเนาะอย่างที่คุยกันไว้ นะครับ แล้วต่อไปก็คือว่าเวลาปั่นอย่างนี้เนี่ยนะคือคุณไม่ต้องกลัวนะฮะหรือไม่ต้องอายนะครับว่าอุ้ยฉันแบบ ไม่บอกหรอกไม่เอาหรอกเนาะคือฉันกลัวแบบเพื่อนจะว่านะว่าโอ้ยแม่งกากว่าอะไรพวกนี้ไม่ต้องนะครับอย่าไปกลัวอย่าไปเขินอย่าไปอายนะครับ บอกเขาไปตรงๆนะครับ ไม่งั้นนะเวลาคุณออกทริปยาวๆเลยนะคุณจะไม่สนุกนะครับ นี่นะเมื่อกี้เนี่ยผมก็เพิ่งถึงบ้านเองนะครับ วันนี้ก็โดนไป187กิโลนะฮะคนในกลุ่มผมนะครับก็เริ่มร่อแร่ร่อแร่แล้วนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะใครที่ใช้จักรยานเสือภูเขาอย่างกะทิเนี่ยนะครับ บอกเลยนะครับว่าคุณต้องมีรอบขาค่อนข้างที่จะ พอสมควรเหมือนกันนะครับ บวกกับอัตราทดนะฮะอัตราทดเนี่ยนะครับคือส่วนมากจักรยานเดี๋ยวนี้เนาะเสือภูเขาเนี่ยจะเป็นใบเดี่ยวกันหมดแล้วนะครับ ผมแนะนำนะครับว่าเวลาคุณจะไปทางไกลนะครับ ระยะยาวๆเนี่ยนะคุณลองดูนะครับว่า ใบจานแบบไหนสมควรที่จะใช้ให้เหมาะนะครับสำหรับกะทิเองนะครับ วันนี้เนี่ยนะฮะความเร็วนี่นะก็ยืนพื้นนะครับอยู่ที่ 30 31 32 บางครั้งก็ลากยาวไปถึง 35 นะครับ อันนี้ไม่ได้โม้นะ แต่บอกตรงๆนะครับว่าโอ้โหเหนื่อยมาก นะฮะไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้นะครับเรายิ่งไปตามกลุ่มเสือหมอบด้วยนะฮะ ข้อสุดท้ายเลยนะครับก็คือว่าอยากจะให้แบบว่า อย่าฝืน นะครับอย่าฝืนอย่าฝืนอันเป็นเด็ดขาดนะครับเพราะว่า มันจะส่งผลเสียกับตัวเรานั่นเอง นะฮะก็พยายาม จะออกทริปเนาะพยายามนะครับนอนให้เร็วขึ้นนะครับพยายามดื่มน้ำมากๆนะครับกินของที่มีประโยชน์นะครับผมยกตัวอย่างเลยนะครับขออีกนิดนึงนะฮะ วันนี้เนี่ยนะตอนเช้าเนี่ยนะผมกินข้าวกับไข่ต้มเองนะแล้วก็เป็นแกงปลาดุกเนาะก็เอาแบบว่าไม่มันมากนะครับเพราะว่าถ้ากินเข้าไปแบบของมันมากๆแล้วเนี่ยนะครับเวลาคุณออกปั่นนะครับแล้วก็ของเผ็ดเนี่ยนะมันจะทำให้จุกที่คอนะครับบางครั้งเนี่ยเดี๋ยวคุณจะเป็นกรดไหลย้อนเอานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็คือของหวานนะครับของหวานเนี่ยอยากจะให้ตุนไว้เลยนะครับหรือว่าก่อนออกเนี่ยนะไม่ก็เจลนะครับ ของหวานผมจะแนะนำเป็นอะไรดีนะฮะอย่างแรกเลยนะครับก็เป็นพวก อะไรดีอะสับปะรดกวนนะครับสับปะรดกวนแล้วก็มี อะไรอินทผลัมนะครับแล้วก็อย่างที่3เนี่ยนะฮะเครื่องดื่มเป็นพวกเกลือแร่ทั้งหลายเนี่ยนะครับอยากจะให้พกติดตัวไว้นั่นเองนะครับแล้วเวลาตะคริวขึ้นขอย้อนขึ้นมาที่ตะคริวอีกนิดนึงนะครับ เวลาตะคริวเริ่มขึ้นแล้วนะฮะ มีน้ำเย็นนะราดลงขาเลยนะครับอย่าราดมากนะครับเดี๋ยวไม่มีดื่มตามทางนะค่อยๆฉีดเข้าไปนะครับแล้วก็ฟรีขาสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวมันจะค่อยดีขึ้นเองนะครับแล้วก็ เป็นพวกยาทาคลายกล้ามเนื้ออะไรพวกนี้นะฮะก็ทาลงไปเลยนะครับวันนี้เนี่ยนะกะทิใช้น้ำมันมวยนะครับถ้าไม่ได้น้ำมันมวยนะฮะก็แย่เหมือนกันนะครับคุณลองดูนะฮะว่ามี ยานวดเนาะแบบไหนบ้างนะครับแต่ว่าวันนี้กะทิได้น้ำมันมวยนะครับคือจริงๆแล้วก็ไม่คิดหรอกนะว่าทำไมถึงต้องใช้น้ำมันมวยนะครับพอเทลงไปปุ๊บเนี่ยนะเฮ้ยมันร้อนร้อนสักพักหนึ่งคือดีมากๆเลยนะครับในกลุ่มกะทิเองนะก็ถามว่ากะทิเป็นไรไหมอะไรพวกนี้เนาะเขาก็เอาสเปรย์เนี่ยนะสเปรย์คลายกล้ามเนื้อเนี่ยนะมาฉีดให้กับกะทิอีกเหมือนกันนะครับแต่สเปรย์ตัวนั้นโอ้โหเย็นวาบเลยนะครับก็อยากจะมาแชร์เล็กๆน้อยๆนะฮะสำหรับแบบว่าคนที่ยังไม่เคยแบบว่าออกทริปยาวๆนะครับออกทริปยาวๆแล้วมาเจอแบบว่า เจอแบบกะทิแบบนี้นะครับ